คุณเคยนั่งอยู่ข้างๆเพื่อนที่กำลังดูหนังผีไหมคะ ไอ้เพื่อนที่จ้องหน้าจอตาไม่กระพริบ ตอนผีโผล่ก็ร้องกรี๊ดจนตัวสั่น แต่พอหนังจบปุ๊บ เขากลับหัวเราะออกมาดังลั่น แล้วพูดว่า โคตรมันเลยว่ะ คุณสงสัยไหมคะว่าทำไมเขาถึงมีความสุขกับความกลัวขนาดนั้น เราเองแค่เห็นโปสเตอร์ยังขนลุก แต่เพื่อนเรากลับจ่ายเงินเพื่อซื้อประสบการณ์ความทรมานทางอารมณ์นี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันดูเหมือนเป็นการทรมานตัวเองที่ได้ผลตอบแทนเป็นความสุขเลยใช่ไหมคะ ตกลงแล้ว เบื้องหลังความกลัวที่กลายมาเป็นความสนุกสุดเหวี่ยงนี้ จิตใจของเพื่อนเรากำลังเล่นเกมอะไรอยู่กันแน่ สำหรับเช้านี้หรือบ่ายนี้ หรือกลางดึกที่เพื่อนกำลังแอบดูหนังผีอยู่ เราจะมาทำความเข้าใจเพื่อนคนนั้นค่ะ ว่าเบื้องหลังความสุขที่แลกมาด้วยความกลัวนั้น จริงๆ แล้วมันมีรู้ทางจิตวิทยาพื้นฐานง่ายๆ อะไรซ่อนอยู่บ้าง ถ้าให้พูดแบบทั่วๆ ไปเลยนะคะ การชอบดูหนังผีเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเพื่อนเราเป็นคนแปลก หรือเป็นมาโซคิซึมที่ชอบความเจ็บปวดอย่างที่เราเข้าใจหรอกนะคะ แต่มันคือการเล่นเกมกับสมองของเราเองค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 4 แนวคิดง่ายๆ ที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ค่ะ เหมือนเป็นการแกะกล่องของขวัญที่ชื่อว่า ความกลัวออกมาดูพร้อมๆกัน ว่าทำไมมันถึงกลายมาเป็นความสุขได้ เราจะมาดูกันทีละข้อเลยนะคะ เริ่มจากเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อนเลยค่ะ ให้คุณลองนึกภาพตามนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราต้องเจอกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องรถติด ทุกอย่างมันทำให้เราเกิดความเครียดและความกังวลอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความกลัวที่แท้จริงที่มันตามเราไปทุกที่ แต่การดูหนังผีมันต่างกันค่ะ แนวคิดแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ การควบคุมความกลัวในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ในทางจิตวิทยา เขาเรียกว่า ให้เราลองนึกถึงการเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกค่ะ เครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดเนี่ย เรากรี๊ดเรากลัว หัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอก แต่ในขณะเดียวกัน เราก็รู้สึกสนุกสุดๆ ทำไมล่ะ เพราะลึกๆแล้วเรารู้ค่ะว่าเราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ซึ่งเราถูกคาดไว้กับเก้าอี้อย่างแน่นหนา มีทีมงานมืออาชีพดูแล และเราสามารถเลือกลงจากเครื่องเล่นนั้นได้ทันทีที่หนังมันจบลง หรือถ้าเราทนไม่ไหวจริงๆ ก็ปิดตาได้ การดูหนังผีก็เหมือนกันค่ะ มันทำให้เราได้รับความตื่นเต้นทางชีวภาพแบบเต็มที่ ร่างกายหลั่งอะดรีนาลีน พุ่งพล่าน หัวใจเต้นแรง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาเดียวกับเวลาที่เราเจออันตรายจริงๆ เลยนะคะ แต่สมองส่วนความคิดของเราคอร์เทกซ์รู้ดีว่า นี่มันเป็นแค่ภาพยนตร์นะ ผีในจอไม่สามารถกระโดดออกมาคว้าเราได้ ดังนั้นการที่เราถูกกระตุ้นให้กลัวจนสุดขีด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าเราสามารถควบคุมประสบการณ์ความกลัวนี้ได้ มันคือความรู้สึกที่ทรงพลังมากเลยค่ะ เราได้รับรสชาติของความเสี่ยง โดยไม่มีความเสี่ยงจริง พอหนังจบลง เราก็ยังอยู่ดีปลอดภัยบนโซฟาของเรา และนี่แหละค่ะ คือชัยชนะเล็กๆ ที่สมองมอบให้เรา เราชนะความกลัวที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ การดูหนังผีทำให้เราได้ซ้อมรับมือกับความกลัวแบบมีสคริปต์ในพื้นที่ที่เราควบคุมได้ค่ะ มันคือการหาทางออกของความเครียด และอะดรีนาลีนที่สะสมในตัวเรานั่นเอง พอพูดถึงการควบคุมได้แล้ว เรามาต่อกันที่เรื่องของความตื่นเต้นกันบ้างนะคะ แนวคิดที่ 2 คือเรื่องของความต้องการกระตุ้นทางอารมณ์ คุณเคยเจอเพื่อนที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆไหมคะ เช่น ชอบกระโดดบันจี้จัมป์ชอบขับรถเร็ว หรือชอบลองอาหารรสชาติประหลาดๆ ในทางจิตวิทยา มนุษย์เรามีความต้องการในการกระตุ้นตัวเองไม่เท่ากันค่ะ บางคนชอบชีวิตที่สงบ สุขุม ไม่มีความหวือหวา แต่บางคนเนี่ย พวกเขาต้องการปริมาณของอารมณ์ที่รุนแรงในการใช้ชีวิตค่ะ คุณลองนึกถึงกาแฟดูนะคะ บางคนจิบชาเบาๆ ก็อยู่ได้ทั้งวัน แต่บางคนเนี่ยต้องเอสเพรสโซ่ช็อตสองช็อตติด ถึงจะรู้สึกว่าฉันพร้อมจะใช้ชีวิตแล้ว คนกลุ่มที่ชอบดูหนังผีบ่อยๆ ก็เหมือนคนที่ต้องการเอสเพรสโซ่ช็อตทางอารมณ์นี่แหละค่ะ สมองของเราถูกออกแบบมาให้รู้สึกดี เมื่อได้รับการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น เมื่อเรากลัว ร่างกายจะหลั่งสารสื่อประสาทหลายตัวออกมา ที่เด่นๆ คือโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขและรางวัลค่ะ ดังนั้นการดูหนังสยองขวัญ เป็นเหมือนทางลัดที่ทำให้ร่างกายหลั่งสารเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วและแรง เมื่อความกลัวพุ่งถึงขีดสุด ตามมาด้วยความโล่งอก relief ที่หนังจบ สารแห่งความสุขก็ถูกปล่อยออกมาอย่างมหาศาล เพื่อชดเชยความเครียดที่เกิดขึ้นก่อนหน้า นี่คือความรู้สึกที่เสพติดได้มากเลยนะคะ เพราะมันทำให้สมองรู้สึกว่า ว้าว ฉันเพิ่งรอดชีวิตมาได้ และมันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีมากเลยนะ มันเป็นความสุขที่มาจากการที่เราได้ผ่านประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เข้มข้นนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆก็คือสำหรับบางคน หนังผีมันเป็นเหมือนเครื่องดื่มชูกำลังทางอารมณ์ค่ะ เป็นวิธีที่ปลอดภัยและถูกกฎหมาย ในการกระตุ้นสมองให้หลั่งสารแห่งความสุขออกมาอย่างรวดเร็วและเต็มที่นั่นเองค่ะ มาถึงเรื่องที่น่ารักที่สุดกันบ้างค่ะ แนวคิดที่ 3 คือเรื่องของการเชื่อมโยงทางสังคม Social Bonding เรามักจะเข้าใจว่าการดูหนังผีเป็นเรื่องส่วนตัว แต่จริงๆ แล้วการดูหนังผีกับคนอื่น เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สร้างความผูกพันได้น่าประหลาดใจเลยนะคะ คุณลองนึกถึงเวลาที่คุณไปดูหนังสยองขวัญกับเพื่อนสิคะ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ การเกาะแขนเพื่อนแน่น หรือการร้องกรี๊ดพร้อมกัน หรือการหันมามองหน้ากันแล้วหัวเราะเบาๆ ด้วยความโล่งออกหลังจากฉากผีโผล่ออกมาแล้ว จริงๆ เรื่องนี้มันเหมือนกับการเดินป่าในความมืดด้วยกันค่ะ
เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความกลัวร่วมกัน สัญชาตญาณดั้งเดิมของเรา มันจะบอกว่า ฉันต้องพึ่งพาคนข้างๆแล้วนะ ความเครียดร่วมกันนี้ทำให้เกิดการหลั่งสารออกซิโทซินค่ะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพัน เพราะสมองของเราไม่ค่อยแยกแยะความแตกต่าง ระหว่างการรอดชีวิตจากผีในหนัง กับการรอดชีวิตจากภัยอันตรายจริง ๆ ค่ะ เมื่อเราผ่านช่วงเวลาที่เครียดและน่ากลัวไปพร้อมกับเพื่อน เราจะรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน ความรู้สึกของรอดชีวิตร่วมกันนี้ มันจะสร้างความทรงจำที่แน่นแฟ้นและอบอุ่นใจเลยนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการดูหนังผีถึงเป็นกิจกรรมที่คู่รักชอบทำ หรือทำไมกลุ่มเพื่อนสนิทถึงได้ตื่นเต้นกับการรวมตัวดูหนังสยองขวัญกันมาก มันไม่ใช่แค่การดูหนังค่ะ แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ทางอารมณ์ร่วมกันที่ลืมไม่ลง และมันทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกยอมรับและปลอดภัยเมื่ออยู่กับคนกลุ่มนี้ สรุปง่ายๆก็คือ การดูหนังผีกับเพื่อน มันเป็นการแชร์ความกลัวค่ะ เมื่อเราแชร์ความกลัวได้ เราก็แชร์ความสุขได้มากขึ้น และมันทำให้ความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ และมาถึงแนวคิดสุดท้ายที่ลึกซึ้งแต่เข้าใจง่ายที่สุดค่ะ แนวคิดที่ 4 คือการสำรวจขีดจำกัดทางอารมณ์ คุณเคยออกกำลังกายจนปวดเมื่อย แต่รู้สึกดีมากๆหลังออกเสร็จไหมคะ ความรู้สึกทางอารมณ์ก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันค่ะ ในชีวิตจริง เรามักจะถูกสอนให้เก็บความรู้สึกด้านลบเอาไว้ เราไม่ควรโกรธ เราไม่ควรร้องไห้เสียงดัง เราไม่ควรแสดงความกลัวอย่างโจ่งแจ้ง
มันเหมือนเราต้องสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา
และการดูหนังผีมันเปรียบเสมือนโรงยิมทางอารมณ์ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งบนลู่วิ่งเพื่อปล่อยความเครียดเสมอไป บางครั้งการที่เราปล่อยให้ตัวเองได้กรี๊ดออกมาอย่างเต็มที่ หรือกอดหมอนแน่น ๆ ด้วยความกลัวสุดขีด มันคือการปลดปล่อยพลังงานลบที่อัดอั้นอยู่ในตัวเราออกมาค่ะ มันเป็นการออกกำลังกายทางอารมณ์ที่ปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับ นักจิตวิทยาบางคนมองว่า หนังผีมันเป็นเหมือนพื้นที่ซ้อมตายค่ะ คือการที่เราได้สัมผัสกับเรื่องราวความตาย ความสูญเสีย หรือความน่ากลัวอย่างสุดขีด มันช่วยให้เราได้เตรียมใจ และทำความเข้าใจ ธรรมชาติของความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ นั่นก็คือความกลัวความตายค่ะ เมื่อเราเห็นตัวละครในหนังเผชิญหน้ากับความตายอย่างเลวร้าย แล้วเรารอดออกมาจากประสบการณ์นั้นได้ มันทำให้เรากลับมามองชีวิตจริง ด้วยมุมมองใหม่ค่ะ เราอาจจะรู้สึกขอบคุณชีวิตมากขึ้น รู้สึกว่าปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เรากำลังเจออยู่ มันไม่ได้น่ากลัวเท่าผีในหนังเลย ดังนั้นการดูหนังผีมันคือการได้ทดสอบว่าเราสามารถรับมือกับอารมณ์ที่เข้มข้นและน่ากลัวได้ขนาดไหน และเมื่อเราผ่านมันไปได้ เราก็จะรู้สึกว่าเราแกร่งขึ้นทางอารมณ์ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ หนังผีช่วยให้เราได้ปลดปล่อยอารมณ์ที่ถูกกดไว้ และเป็นเหมือนวัคซีนทางอารมณ์ ที่ทำให้เรามองเห็นชีวิตจริง ด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณและเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่เราได้คุยกันมาตั้งแต่ต้น ตอนนี้เราคงมองเพื่อนที่ชอบดูหนังผี ด้วยสายตาที่เข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ การที่เขาชอบดูหนังสยองขวัญเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขามีจิตใจที่มืดมิด หรืออยากทำร้ายตัวเองเลยนะคะ แต่มันคือการทำงานที่ซับซ้อนของสมองและจิตใจ ที่ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความสุข และให้รางวัลให้ตัวเองค่ะ เราได้เห็นแล้วว่า 1. พวกเขาแสวงหาการควบคุม ได้รับความกลัวแบบมีสคริปต์ในพื้นที่ปลอดภัย 2. พวกเขาต้องการความตื่นเต้น เพื่อให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขโดพามีนออกมาอย่างเต็มที่ 3. พวกเขาต้องการเชื่อมโยงกับคนอื่น สร้างความผูกพันผ่านประสบการณ์ร่วมที่น่าตื่นเต้น 4. พวกเขาต้องการฝึกฝนอารมณ์ ปลดปล่อยความเครียด และสำรวจขีดจำกัดทางอารมณ์ที่ทำให้พวกเขารู้สึกแกร่งขึ้น
หวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นถึงเหตุผลต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น และช่วยให้คุณได้หยุดคิดถึงเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยล้าไปบ้างนะคะ เพราะไม่ว่าเราจะเลือกการผ่อนคลายด้วยการดูหนังผีสุดสยอง หรือเลือกดูหนังรักสุดฟิน ท้ายที่สุดแล้ว จิตใจของเราก็แค่ต้องการหาทางออกที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการจัดการกับความตื่นเต้น ความเครียด และความกลัวในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ คุณล่ะคะ มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับความกลัวที่กลายมาเป็นความสนุกบ้างไหม หรือมีแนวทางการจัดการความรู้สึกในแบบของคุณอย่างไร มาคุย มาแชร์กันได้นะคะ เพราะการแบ่งปันเรื่องราวความรู้สึก มันคือการส่งต่อพลังใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ หรืออาจจะช่วยให้เพื่อนของคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลังเลที่จะส่งต่อพอดแคสต์ตอนนี้ไปให้เขาได้ฟังนะคะ และการที่คุณอยู่เป็นเพื่อนกันกับใจฟู Podcast ตลอดมา มันคือพลังใจที่สำคัญที่สุดของเราเลยค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจตัวเองและใจฟูมากขึ้นนะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับใจฟู Podcast เราจะรออยู่เป็นเพื่อนเติมพลังใจให้คุณเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ